สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นครับผม โอ้วันนี้ครับแม่ละเมาครับ รอๆเลยครับรอๆเลย สายครับวันนี้สาย <laughs> ตื่นสายเป็นเรื่องครับ แต่ก็ต้องรอชิปปิ้งอยู่ดีครับผม ของลงท่าครับพลาสติกครับ วันนี้ขึ้นมาแบบใจเย็นเจี๊ยบครับ วันนี้หนักๆครับเต็มพิกัดครับ14 ตัน 900ครับ วันนี้รถเทรลเลอร์เนี่ยค่อนข้างเยอะครับรถพวกรถตู้เทรลเลอร์นะครับคอนเทนเนอร์นะครับ โอ้ตรงดอยหลวงนี่มากันแบบเบียดกันเลยครับ ขนาด8 โมงนะครับยังเบียดกันเลย นี่ครับโอ้โห โอ้โหดันกันขึ้นเต็มแล้วครับ เออ เออ โอ้หมดแรงครับ หมดแรง โอ้โห โตเขากินเลนครับ อ๋อ เออ ครับ ตู้ข้างก็มาครับ อันนี้ รถลากรถครับ เสียจังหวะนิดหน่อยครับ <laughs> ตู้กินเลนครับ เสียจังหวะไม่นิดหน่อยครับเยอะหน่อย เยอะเลย เอิดแล้วพอนี้ <laughs> เอ้ยต้องเปิดไปแล้วออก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 ตรงนี้เป็นเนินปราบเซียนครับ หมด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 ฟรีฟรีครับโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้โหควันขึ้นโอ้โห เนี่ยครับมันเป็นช่วงจังหวะบิดครับโอ้โหดูครับควันขึ้นครับ ยางถูครับ บุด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 เลย นะครับจะมารอช็อตเด็ดก็ต้องมารอตรงนี้ครับ ขึ้นได้แล้วครับ ถ้าจอดรถลงไปถ่ายมันก็ไม่ทันนะครับ ถ้าตู้วางท้ายนะครับถ้าขึ้นเลนในครับมีเรื่องครับตรงนี้ครับ มันบิดครับแล้วอีกล้อนึงมันจะลอยครับ ไอ้ล้อข้างที่ลอยมันก็จะฟรีครับ มันต้องออกเลนนอกครับ ถ้าวิ่งเลนในอ่ะถนนมันบิดครับบิดเยอะครับ มันบิดแต่ก็ทำให้ล้อลอยครับ น้ำหนักไม่ได้กดหน้าครับ โอ้โหฟรีควันกบเลยครับ ก็ต้องถอนตอครับถอนตอแล้วก็บิดขวาขึ้นครับ ต้องดูจังหวะรถหลังไม่มีครับ โอ้เมื่อกี้เขาถอนไวไปหน่อยครับ กะว่าจะจอดหลังไอ้รถคันที่เสียแล้วก็จะลงไปถ่ายให้ดู ไม่ทันครับ โอ้โห โอ้เบาเบาเบาไม่ต้องดันขึ้นไปครับ ใส่เกียร์สามไม่รอเลย โอ้ยเบรกครับแล้วเบรกครับ งงง่ายครับ โอ้โหเป็นไงครับรถการ์ดครับ รถการ์ดก็ดันได้อยู่ จัดเลยครับรถการ์ดนี่ นี่รถการ์ดถึงจะเก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะครับ ออซาน โอ้แดดสาดแล้วครับ แดดสาดส่อง ต้องอึมครึมอึมครึมหน่อยครับ วิวมันถึงจะสวยครับ อย่างนี้มันก็เหมือนแบบ โจ่งแจ้งเกินไปครับ เลี้ยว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 โอ้เขาโค้ง โอ้ยรถเราหนัก เดี๋ยวก็เทกระจาดแล้วครับ เปิดไปเลี้ยวซ้ายให้แซงครับ หล่อๆเลยครับโอ้โหกระจกยังเยอะ ขึ้นเลนนอกครับ เลนในกลัวรถเสียครับ เอ้ยถนนมี2เลน <laughs> ส่งต้องดูถนนนะครับจาก3เลนตัดเหลือ2เลนแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่จอดเลย รู้เรื่องรู้เรื่อง เกียร์สอง <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้วิ่ง3เลนมามันก็หุบเหลือ2เลนครับ <laughs> คือว่าใครไม่ได้ครับ ต้องอย่างนี้ครับขับรถบนเขาครับ อย่าไปว่าอย่าไปด่าใครแต่ถ้าบางคนเขาก็มึนจริงๆครับ อย่างนี้ช่วงจังหวะนี้ครับต่างคนก็เขาอยากจะไปครับแรงรถไม่เท่ากันแต่ละคันไม่เท่ากันครับ รถไม่เคยมาเขาก็ไม่รู้มอครับเนี่ยครับคนที่เคยมาเขาก็จะรู้มอว่าตรงนี้ส่งได้นะตรงนี้ส่งได้นะอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนแตกต่างกันครับแต่ละคนการขับรถไม่เหมือนกัน รถคันเดียวกันอาจจะแบบ ไปไม่เหมือนกันครับ ประสบการณ์แล้วก็หลายๆอย่างครับ บนเขานะครับการขับขี่บนเขาแต่ถนนถ้าพื้นเรียบนี่ อีกอย่างนะครับถ้าพื้นราบก็อีกอย่างนึง แต่พื้นราบนี่โอ้โหตีคู่กันอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหขับรถกวนจังเลยกวนบาทาจังเลย ครับแต่บนเขานี่ <laughs> ว่าเขาไม่ได้ครับ เพราะเราก็ขับรถบรรทุกเหมือนกันครับไม่ใช่อาชีพเดียวกันหรอกครับแต่ เพราะ เรารู้ไงครับว่าทำไมถึง ขับกันคนละเลนอย่างนี้ ถนนยิ่งมีให้มี10เลนเขาก็ถ้ามาพร้อมกันก็ต้องไปแบบ10เลนครับ เพราะแต่ละคนขับไม่ได้เหมือนกันครับส่งตรงนี้ตรงนั้นบางคนไม่ได้ส่งครับ คนขับได้ไวกว่าบางคนไม่กล้าขึ้น ไม่กล้าเทนเกียร์ครับบางทีแบบขึ้นไป3 2 1บางคนก็ยัดหนึ่งแต่งล่างแล้วครับขึ้นไปเลย ยาวเลย อย่างคนที่เขาวิ่งประจำก็เขาจะเทนเกียร์ขึ้นไปสมมติลงมาโอ้ขึ้นไปส่งขึ้นไปปุ๊บ6 5 4 3 2 1อย่างเงี้ยครับ บางคนแบบ กลัวแบบใส่ไม่เข้าใส่เกียร์ไม่เข้าครับโอ้โหเกียร์รถไม่เหมือนกันครับแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันรอบเกียร์ก็ไม่เท่ากัน บางคนก็ใส่ขึ้นมาเลยป๊าดใส่เกียร์หนึ่งขึ้นมาแต่ข้างล่างขึ้นมาเลยโอ้ ยาวเลย บางคนก็ส่งขึ้นมาครับ แล้วก็เทนเกียร์ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ แต่บางคนแบบไม่เคยก็ไม่เคยครับไม่เคยก็ไม่เคยเลยครับ ก็ ขึ้นมา ใส่หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์สองขึ้นมาเลยเว้ยยาวเลยไม่ต้องมาเปลี่ยนเกียร์แล้ว เดี๋ยวกลัวเปลี่ยนเกียร์ไม่เข้าหรือ เปลี่ยนเกียร์ผิดลมหมดอะไรเงี้ยมันหลายอย่างครับ ปลอดภัยก็คือคานขึ้นมาแล้วปลอดภัย ก็ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับผม ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ลงของเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตั๋วก็ได้ครับเนี่ยลงของ ริมฝั่งชายแดนไทยแม่สอดครับเอ้ย ไทยเมียนมาครับที่แม่สอดครับ ก็คนงานก็ เก็บผ้าใบเรียบร้อยครับ แต่ก็รอ <laughs> กินข้าวนะครับอ๋อกินข้าวข้างรถ มาฝั่งนู้นเจอผมเจอม้านะครับผม นะครับม้าอยู่ฝั่งนู้นครับ วันนี้ก็2คันครับ กับ เส้นหนึ่งครับจอดอยู่ข้างบนครับ นี่เราก็มาลงที่ท่ามีตังครับ นี่ครับสินค้าเราก็เป็นพลาสติกครับโอ้หนักครับเต็มพิกัดครับนี่ครับ ใส่มาแบบเต็มพิกัด นี่ก็รอลงครับผลงานก็ กินข้าวครับแกะผ้าใบเสร็จบอกว่ากินข้าวก่อน ไกลไปแล้วครับโอเคครับ นะครับบรรยากาศก็ เงียบสงบแล้วครับไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วครับ ก็ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ